สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมครกนะคะ มีแป้งวัตถุดิบของเราแป้งข้าวเจ้าแล้วก็น้ำกะทินะคะ นี่ แล้วก็เบ้าขนมครกเราต้องเผากับมะพร้าวเผาเบ้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ร่อนนะคะ เวลาแควะออกมา เรามาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก่อนเราจะหยอดเราก็เอาน้ำมันทา เบ้าให้ ความร้อนคงที่ด้วยนะคะ วิธีการใส่ ถ่านเตาถ่านด้วยนะคะ นี่เราไม่ต้องใช้กับมะพร้าวนะคะ เราใช้มะพร้าวเอาเรามาทำขูดเป็นการวิธีการเช็ดเบ้าแทนกับมะพร้าวที่เขาทำเป็นลูกๆ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเลย เทคนิคเทคนิค มาเลยค่ะ นี่เราทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ เริ่มหยอดกัน เลยนะคะ อืม นะคะขนมครกเก่านะคะ น้ำกะทิของเราก็คือต้นหอม
เอาไหมกินไหม
ใส่
กินไหม
น้ำตาลเกลืออะไรประมาณเนี้ย
กินไหมครับ เอากินเอากินมานั่งมา เอากินมานั่งมา กินไหม
ทำกินเองกับบ้านๆเนาะเด็กๆมั่ง
กินเอาไหม
กันนิโตะ ชอบเลยบอกอร่อยอร่อย
เดี๋ยวเอา ไม่ร้องนะ
นะคะยังไงก็ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากไว้ด้วยนะคะ นี่เราแควกออกมาแล้วหน้าตาเป็นงี้เลยสวย เห็นไหมเหลืองกรอบอร่อย นี่ นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ปิดฝา สักพักหนึ่ง อ่าทีนี้เราเสร็จแล้วเราก็จะมาดูวิธีการแควะขนมครกนะคะ นี่ออกมาแล้ว เอาไว้นานกว่านี้เดี๋ยวจะมา